เรียบร้อย บ่อยู่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ หลังแรกก็หมานเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาว่าคันสิหมานพี่น้อง ใส่แค่ด้างหนึ่งสองด้างก็หมาน ก็ถืก คันสิบ่ถืก กราบสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเวิ่น มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวเวิ่นกับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีพายุลม ฝนตก โอ้ย เมื่อคืนนี่เก็บมันหอบมันเขา เกือบบ่ทันพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามกับหนู ยามแห้ว ยามกับพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งกับมีทั้งแห้ว แห้วด้างหนึ่ง แห้วคันหนึ่ง กับสองด้างพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันว่าสิหมานบ่ พุ้น บ่าวเวิ่นเข้าไปใส่อยู่ในดงพี่น้อง บ่าวเวิ่นเห็นขวยมัน ก็เลยเอากับมาวางใส่แล้วก็ใส่แห้วนำพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมกันว่าสิหมานบ่ ว่าใส่ในขวยมันพี่น้อง เฮาก็มีโอกาสสิถืก ก็ประมาณ 90% นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาเห็นขวยมัน บ่าวเวิ่นมาเลาะ แล้วก็เห็นขวยมันอยู่ข้างหลังบ่าวเวิ่นนี่พี่น้อง นี่คือตีนดง มีกับสองด้าง สองอันนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็แห้วคันหนึ่ง วางใส่ฮูใส่ขวยมาเลยพี่น้อง บ่หลายห่างพี่น้อง เดี๋ยวมา เข้ามาลุยกัน นี่ละบ่อนบ่าวเวิ่นใส่ก็คือข้างในนี่ละพี่น้อง ฝนก็ตกแหน่จักหน่อย เบิ่งใบตองเปียกพี่น้อง คืนเกือบเก็บกู้มันบ่ทันพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบอกอยู่ว่าฝนสิตกวันที่ 4 กู้มันตั้งแต่ตี 3 พุ้นมื้อคืนน่ะ แล้วเห็นคันแห้วเพิ่นว่าเฮ็ดใส่บ่ทางในนะพี่น้อง มีลุ้นแล้วพี่น้อง เห็นกับเฮาลั่นแล้ว โอ้ พี่น้องเห็นบ่ เห็นหางสี่เกเรแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแต่หาง เห็นแต่หาง เดี๋ยวเบิ่งมาชมกัน หนูเนี่ยคือสิใหญ่ ใหญ่เติบอยู่พี่น้องนี่ ขวยมัน นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เรียบร้อย บ่อยู่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ หลังแรกก็หมานเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาว่าคันสิหมานพี่น้อง ใส่แค่ด้างหนึ่งสองด้างก็หมาน ก็ถืก คันสิบ่ถืกก็คือว่าหั่นล่ะ ใส่ 10 ด้างก็บ่ถืก ใส่ 10 อันก็บ่ถืกพี่น้อง อันนี้คันแห้ว บ่าวเวิ่นวางคันแห้ว คันแห้วบ่าวเวิ่นใส่ 2 มื้อบ่ถืก ก็เลยเปลี่ยนเอากับมาวางพี่น้อง นี่ ใส่เหยื่อ เฮาก็ใส่เหยื่อข้าวเหนียว แล้วก็ใส่ฮำพี่น้อง โอ้ย นี่โตบักใหญ่เลยพี่น้อง ยังเหลืออีกแห้วอันหนึ่ง แล้วก็กับดางหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกว่าสิหมานบ่พี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าคันสิหมานเนาะพี่น้อง คนเขาเจ้าว่าจั่งใด โบราณเพิ่นเว้าว่า คนหมานเพิ่นว่า ไปขี้ก็พ้อเห็ดว่า <laughs> คนบ่หมานให้ดวงบ่ดี เขาเจ้าว่ากันจั่งซี้เนาะ คนดวงดีไปขี้ก็พ้อเห็ดเพิ่นว่า ดวงบ่ดีเด้บัดนี้ ไปเก็บเห็ดก็พ้อขี้พี่น้อง โอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว หลังแรกก็หมานพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกหลังที่ 2 แล้วก็แห้วอีกคันหนึ่ง มาบัดนี้เบิ่งคันที่ 2 พี่น้อง เดี๋ยวลุ้นคันที่ 2 หลังที่ 2 เขาสิถืกบ่ บ่าวเวิ่นใส่คันที่ 2 ทั้งกับแล้วก็ทั้งแห้วใส่นั่นเด้อพี่น้อง บ่าวเวิ่นใส่มามื้อหนึ่งสองมื้อบ่ถืก เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดคันที่ 2 แล้วพี่น้อง คันที่ 2 โอ้ แห้วลั่นพี่น้อง นี่บ่าวเวิ่นใส่ข้างกอไผ่บ้านนะ แห้วลั่นพี่น้อง แห้วลั่น บ่าวเวิ่นใส่ทั้งแห้ว แล้วก็ใส่ทั้งกับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกับกัน แห้วลั่นแต่ว่าบ่ถืก โอ้ย ตัวใส่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่บ่ถืกแล้ว บ่ถืก โอ้ย เฮาใส่แห้วกวนมันก่อนพี่น้อง นี่ บ่าวเวิ่นใส่แห้ว นี่แห้วลั่นเห็นบ่ นี่พี่น้อง คันแห้วบ่าวเวิ่น เฮาใส่ทั้งแห้วทั้งกับเลยบ่ถืกวะ โอ้ย มันเลยบ่ขึ้นมากินเลยวะ นี่คันแห้วเพิ่น บ่ใส่ทั้งแห้วทั้งกับบ่ถืกพี่น้อง นี่ นี่ นี่ฮูขวยมันนี่ นี่ฮูมัน นี่ บ่าวเวิ่นใส่ข้าวกับฮำ บ่ถืกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวเวิ่นมาใส่ใหม่ เพราะเฮาใส่กับกวนมัน ใส่กับกวน ใส่แห้วกวนเพิ่น ก็เลยบ่กิน ใส่บ่ขึ้นมากินเลยพี่น้อง โอ้ย แต่ก็ยังอยู่ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหมานอยู่ โอ้ บรรยากาศเฮาก็ได้ ครึ้มฝน ฝนก็ตกปกแปกปกแปกอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกบ้านบ่าวเวิ่น ตอนนี้เฮาก็สิกลับก่อนพี่น้อง บ่ถืก บ่ถืก หลังนี้เฮาใส่แห้วกวนนะ ใส่ถืก ใส่แห้วดีด แห้วกวนเลยบ่กินพี่น้อง เลยบ่ออกมากินนะ บ่ใส่กะโตฮูโตขวยมันเลย นี่ละ อากลับมาก็ได้มีสองหลังพี่น้อง เป็นหนูหางดอกนะ บ่ หนูหางดอก หางมันดอกนะพี่น้อง อากลับกะสองอันนี่ล่ะ แล้วก็แห้ว โอ้ ตัวนี้มันใส่แห้วกวนมันเลยบ่ถืกพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ หนูหางดอกใหญ่พี่น้อง เขาเจ้าว่าหนูหางดอกใหญ่ๆ อีหลี เบิ่งบรรยากาศข้างหลังว่ามัน ฝนตกครึ้มเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปมันหมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ กลับก่อน ถือว่าดวงดีอยู่ ใส่กลับไปสองอันได้ตัวหนึ่ง เฮาใส่ขวยมันก็มีโอกาสที่ถืกนะพี่น้อง เอาละ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันอีก เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวเวิ่นสิมาใส่อีกอันหนึ่ง บ่ใส่หลายพี่น้อง เฮาใส่ขวยมันเลย นี่ กลับก่อนพี่น้อง นี่ละเพิ่นว่า คนดวงดีไปขี้กะพ้อเห็ดพี่น้อง ดวงบ่ดีเก็บเห็ดกะพ้อขี้เพิ่นว่า เอาละ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน สบายดี